สีเขียว แปดสิบมั้งประมาณ ถ้าเช็คหมอพร้อม
นี่กำลังจะซื้อตั๋วเรือ
สองคนค่ะ พอดีปะ
พอดีเลย สองคนสองร้อยแปดสิบบาท
ก็ลดลดเท่าไหร่
อืมใช่ใช่
ลดร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องให้เขาดู
ต่อไปก็เราจะไปจุด ตรวจตั๋วต่อ เรือเพิ่งออกเองอะ
เศร้าใจ
แม่มาไม่ทันเรือเพิ่งออกไปเมื่อกี้เอง เลทไปยี่สิบนาที เสียดายมาก มีเจ้าหน้าที่คอยให้เลื่อนรถ
พอแล้วมั้งกี่ที่
สามไปเลย ตอนนี้เราก็ถึงที่ท่าเรือ เฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติแล้วใช่ไหม <laughs> เหมือนจะชอบพูดผิดตลอดนะ <laughs> มาไม่ทันรอบเที่ยง
เมื่อเมื่อไหร่จะจำได้นะ
เอ่อ ตอนนี้ก็เลยรอรอบบ่ายโมงสิบห้า เมื่อกี้ตอนทางเข้ามาก็จะมีซุ้ม มีตำรวจเนาะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอย ตรวจว่าเราฉีดวัคซีนมา ครบแล้วหรือยังอะไรเงี้ย ถ้าเกิดฉีดแอสตราก็คือเข็มหนึ่งเข้าได้เลย อันนี้จากที่ถามโรงแรมมา
เข็มหนึ่งกี่วีคไม่รู้สามสามวีคหรือเดือนนึงนะ
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดฉีดเอ่อชิโนแวคชิโนฟาร์มก็ต้องสองเข็มก่อนถึงจะมาได้ ยังไงก็ต้องเช็คกับทางโรงแรมอีกทีนึงเนาะ พอเข้ามาเอ่อเขาเช็คหมอพร้อมเช็คการฉีดวัคซีนเรามาเสร็จปุ๊บเขาก็จะ เอ่อขับมานิดนึงก็จะเจอทางขายตั๋ว ซึ่งราคาเท่าไหร่นะ
ลดร้อยยี่สิบ คนแปดสิบ
<laughs> ลดร้อยยี่สิบบาท คนคนละแปดสิบบาท ถ้าเกิดมาสองคนกับรถหนึ่งคันก็สองร้อยแปดสิบบาท แล้วก็รอไป ตอนนี้ก็รออยู่นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขึ้นเรือแล้วจะเป็นยังไง ระหว่างเรารอเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากก็ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำ มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ มีร้านขายของ ก็สามารถลงไปรอได้ แต่ว่าโควิดแบบนี้ของเราก็ขอรอในรถ กำลังจะขึ้นเรือแล้วค่ะ อืม เรือแล้ว ว้าว ขวาสุด โอเค อยากอยู่ริมอยู่แล้ว มาทางไป ที่นั่งมีชูชีพต่างๆ ข้างบนมีอีก ใช่ มีสามชั้นนะ ตรงนั้นคือที่นั่ง ถึงแล้วเกาะช้างกำลังจะลงจากเรือแล้วจ้า เราจะไปพักกันที่เลี้ยวขวาก็ได้นะ เค ซี เกาะช้างรีสอร์ทเลี้ยวขวา ไปเลยซ้ายว่าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกคลิปหนึ่ง สำหรับรีวิวที่พัก เค ซี เกาะช้างนะ บ๊ายบาย